สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการวิทยาศาสตร์การแพทย์ก้าวไกลสู่ชุมชนออกอากาศทุกวันอังคารเวลา 18:30 น.ถึงเวลา 19 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz กับดิฉันวรรณชานครคำผู้ดำเนินรายการค่ะหากการออกกำลังกายมันยากมากนักแค่ขยับร่างกายให้บ่อยๆก็คงจะดีขึ้นแต่การขยับร่างกายที่ส่งผลให้ร่างกายผอมลงได้แบบไม่ต้องเหนื่อยจนเกินไปและได้ประโยชน์หลายต่อควรทำอย่างไรนี่คงเป็นคำถามที่คนขี้เกียจออกกำลังกายอยากทราบคำตอบอย่ารอให้เสียเวลาเลยล่ะค่ะเพราะคำตอบอยู่ที่นี่แล้วและเคล็ดลับที่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องยากเราก็แค่แกว่งแขนเท่านั้นเองค่ะวันนี้นะคะได้นำบทความเรื่องแกว่งแขนประโยชน์มากกว่าที่คิดมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ หลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าแค่แกว่งแขนเฉยๆจะช่วยลดน้ำหนักได้เท่าไรกันเชียวและสิ่งนี้จะให้ผลลัพธ์ที่ดีเลิศแก่ร่างกายได้จริงหรือซึ่งหากคุณได้ทดลองทำดูแล้วจะสังเกตได้ว่าไม่ใช่แค่พุงที่ยุบลงไปเท่านั้นแต่การแกว่งแขนยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยค่ะประโยชน์ที่ว่ามีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนได้สะดวกทั่วทั้งร่างกายการออกกำลังกายที่เรียกว่าแอโรบิกเป็นการออกกำลังกายที่ช่วยให้ร่างกายมีเลือดลมไหลเวียนได้ดีแต่สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาไม่มีสถานที่แค่แกว่งแขนอยู่ที่บ้านก็สามารถกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลมได้แล้วค่ะทำไมต้องสนใจกับการไหลเวียนของเลือดด้วยก็เพราะเลือดลมเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาหากเลือดลมไหลเวียนไม่สะดวกภายในร่างกายของเราก็จะเกิดความผิดปกติและส่งผลให้เกิดโรคต่างๆมากมายตามมาด้วยค่ะซึ่งการแกว่งแขนนี้นะคะเป็นทางแก้ที่ง่ายดายที่จะช่วยให้เลือดลมภายในไหลเวียนได้สะดวกมากขึ้นทำให้อวัยวะคล่องตัวและสร้างความแข็งแรงให้กับคุณได้ตลอดไปค่ะระบบน้ำเหลืองเป็นปกติบริเวณรักแร้นะคะเป็นบริเวณที่สำคัญของต่อมน้ำเหลืองนะคะหากมีการกระตุ้นบริเวณนี้ด้วยการแกว่งแขนก็จะช่วยให้น้ำเหลืองไหลเวียนไปทั่วร่างกายได้ดีขึ้นการแกว่งแขนที่ถูกต้องนะคะต้องไม่ลืมที่จะหายใจลึกๆไปด้วยนะคะพร้อมๆกันและเมื่อระบบน้ำเหลืองทำงานได้ดีก็จะส่งผลต่อม้ามต่อมทอนซิลต่อมไทมัสท่อน้ำเหลืองซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะเป็นระบบที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อขับถ่ายของเสียและสารพิษที่สะสมค้างอยู่ในร่างกายค่ะเมื่อร่างกายปราศจากของเสียที่ค้างสุขภาพก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายต่อเนื่องจากข้อที่2เลยค่ะเพราะเมื่อระบบน้ำเหลืองเป็นปกติแล้วการสร้างเม็ดเลือดขาวหรือแอนติบอดีของระบบภูมิคุ้มกันก็จะทำงานได้ดีขึ้นเมื่อใดที่มีเชื้อโรคเข้ามาหาคุณร่างกายก็จะมีเกราะป้องกันที่ดีทำให้อาการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ยากและก็หายได้เร็วด้วยค่ะสุขภาพจึงแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองค่ะ ช่วยลดน้ำหนัก วัตถุประสงค์สำคัญของการแกว่งแขนที่ทุกคนเรียกร้องนะคะ ก็คงจะเป็นการลดน้ำหนัก เพราะการขยับร่างกายไปมาด้วยการแกว่งแขนทำให้คุณได้ใช้พลังงานมากยิ่งขึ้น เผาผลาญพลังงานได้ดี และช่วยลดความอ้วนได้ด้วยค่ะ หากเราสามารถแกว่งแขนได้ต่อเนื่องกันได้ 10 นาทีต่อวัน ก็สามารถช่วยลดพุงได้แล้วนะคะ หุ่นดีไม่มีไขมันท้องแขน ต่อเนื่องจากข้อที่ 4 เมื่อสักครู่เลยค่ะ เมื่อแขนเราถูกแกว่งอย่างต่อเนื่อง ไขมันบริเวณท้องแขนก็จะห้อยย้อยลดลงค่ะ ทำให้หุ่นเราดูดี และก็แต่งตัวสวยได้มากขึ้นนะคะ ใครที่กังวลเวลาถ่ายรูปแล้วแขนใหญ่นะคะ ลองใช้วิธีนี้จะเหมาะสมมากๆ ลดความดัน รักษาน้ำตาลในเลือดกันแล้ว ชะลอการเสื่อมของข้อเข่าแล้วนะคะ การแกว่งแขนนี้ยังสามารถช่วยลดอาการปวดจากออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยนะคะนี่เป็น 6 ข้อคร่าวๆนะคะ ซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับการแกว่งแขนนะคะ การแกว่งแขนไม่เพียงแค่ความผอมที่เกิดขึ้นเท่านั้น แต่การแกว่งแขนติดต่อกัน 10 นาที ยังให้ประโยชน์ต่อคุณอีกหลายด้านเลยค่ะ ซึ่งเป็นผลพวงมาจากความไม่อ้วน และการขยับร่างกายที่บ่อยมากขึ้นนั่นเองค่ะ การออกกำลังกายที่ต่อเนื่องจะช่วยบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บ ลดความดันโลหิตสูง ลดไขมัน และรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะนอกจากนี้นะคะ การขยับร่างกายบ่อยๆ ยังช่วยชะลอการเสื่อมของเข่า และลดอาการปวดคอ บ่า และไหล่จากออฟฟิศซินโดรมได้ด้วยค่ะ สำหรับวิธีการแกว่งแขนนะคะ เมื่อพร้อมแล้ว เรามาเริ่มแกว่งแขนกันเลยค่ะ สำหรับการแกว่งแขนให้ได้ประโยชน์นะคะ สามารถทำตามวิธีการได้ดังนี้เลยค่ะ 1. ยืนตรง ฝ่าเท้าแยกออกจากกันประมาณช่วงไหล่ มือทั้งสองข้าง ปล่อยลงข้างลำตัวเรียงนิ้วมือให้ชิดกัน โดยหันอุ้งมือไปทางด้านหลังค่ะ 2. เอวตั้งตรง เหยียดหลัง หดท้องน้อยเข้า แต่ให้ผ่อนคลายลำคอ ศีรษะและปากค่ะ 3. จิกปลายเท้า และออกแรงเหยียบส้นเท้าลงบนพื้นให้แน่น 4. ตั้งสมาธิและรวมจุดสนใจไว้ที่เท้าเท่านั้น 5. ยกมือแกว่งแขนไปข้างหน้าเบาๆ แกว่งแขนให้ทำมุมกับลำตัวประมาณ 30 องศา และก็อย่าลืมนับจำนวนครั้งด้วยนะคะ 6. แกว่งแขนกลับไปข้างหลัง ให้ออกแรงมากหน่อยนะคะ โดยให้ลำตัวหรือลำแขนนะคะทำมุมกับลำตัวประมาณ 60 องศา นี่เป็น 6 วิธีง่ายๆนะคะ ซึ่งการเตรียมตัวก่อนแกว่งแขน ก็ควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่ไม่คับหรือรัดแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เราอึดอัดและเคลื่อนไหวร่างกายได้ไม่สะดวกค่ะ นอกจากนี้นะคะ การออกกำลังกายก็ควรที่จะอบอุ่นร่างกายด้วยการสะบัดแขน มือและเท้าสักครู่หนึ่งนะคะ รวมถึงการหมุนศีรษะเบาๆ เพื่อช่วยเตรียมความพร้อมให้กับร่างกาย เตรียมความพร้อมให้กับกล้ามเนื้อที่จะมีการเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่อง พร้อมกันแล้ว เรามาออกกำลังกายง่ายๆด้วยวิธีการแกว่งแขนกันดีกว่านะคะ เพราะว่า มันจะช่วยป้องกันโรคได้จริง และช่วยให้มีสุขภาพดีมากขึ้นด้วยนะคะ ขอขอบคุณบทความอ้างอิงจากเว็บไซต์สุขภาพน่ารู้ และการปรับปรุงบทความจากอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ ตอนนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการแล้วนะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันอังคารหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ